สวัสดีครับ พ่อสองเกยนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเกษตรมือใหม่เลี้ยงเป็ดไข่ครับมื้อนี้ พันธุ์หยังเดี๋ยวสิพาไปถามมันเบิ่งครับ เดี๋ยวจะเข้าไปหาฟาร์มหาเพิ่นเบิ่งครับครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเงินไข่เป็ด เจ้าของเพิ่นไม่ใช่น้อยเนาะเจ้าของ
เอ้ย
นี่ครับนี่ครับเจ้าของเงินฟาร์มนะครับนี่
ครับสวัสดีครับ
ชื่อหยังครับแนะนำตัวนะครับ
ผมนายคมจิตครับ
โอ้ดีเป็ดท่านได้เก็บไข่บ่นี่
ย่างย่าง
โอ้กำลังไข่ติ
นี่ล่ะไข่กำลัง หมูนี่มันเป็ดไหมมันไข่ใหญ่
โอ้ยมันหูหมองกันบ่
มันหูมอง
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเป็ดเป็ดที่มันหูหมองแล้วใครเบิ่งดูพาไปเบิ่งดู
นี่ครับอันที่ว่ามันหูมอง
นี่บอกใคร
มันจะเป็นยางรถ
แม่น
แล้ว
เนี่ยยางรถ
โอ้นี่มุนนี่มันหูหมองแล้วนี่
มันมันจะเป็นยางรถอยู่น้ำยางรถจังซี่
อ๋อ
โอ้ไข่คือข้างไข่ไก่ตัวนี้
อ๋ออยู่น้ำยางรถนี่
แม่น
ยางรถ
มืดมืดมืดแน่ครับนี่ครับ
แล้ว นี่ห้างเขาเฮ็ดห้างไงมันไข่เนี่ยมันสิไข่ตามห้างเป็นแถวเลยจังเสีย เนี่ยจังเสียเป็นปูนจังเสีย
เอา เป็นอย่างคือเฮ็ดหลายรูปแบบการไข่ห้างไข่
เขาก็ต้องเอาเฟี้ยงห้องล่อมันว่า มันได้เฟี้ยงมันกับไข่จังเสียมันก็มันไข่แล้วมันสิกบไว้
โอ้
กบไว้เขาก็เปิดเมืองเอา
มันไข่ตัวเดียวนี่นี่ห้างนี่
บ่ไข่หลายตัว
โอ้จักจักมือนี่
อันตัวหนึ่งมันไข่หน่วยหนึ่งมันก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แปดตัว
ขึ้นเดียวบ่นี่ ขึ้นเดียวมันบ่นี่
ขึ้นเดียวขึ้นเดียว
โอ้เก็บสู้เศร้าวันเถอะ
สู้เศร้า
โอ้ระวังเหยียบไข่ด้วยนะ
นี่ครับ
เปี้ยงนี่
สียูซี่แหละครับใครที่เขาหูภาษา
โอ้ โอ้ใครน่ะบอกไว้อู้ตัวนี้หลายตัวเลยนี่
เนี่ยครับนี่มันแม่นน้อยๆนะครับเนี่ย
อ๋อ
เขาเพิ่นนี่
เนี่ย
โอ้มันไข่เป็นหม่องเป็นกองเลย
แซ
แล้วแล้วมุมนี้แห้งหลายครับครับนี่นี่มามึง นี่มาถ่ายมุมนี้มุมนี้แห้งหลายครับนี่ครับ
โอ้ย่ำเข้ามาต้องระวังตัวนี้
ระวังครับเหยียบพี่ พี่มุมมุมนี้แห้งครับมุมนี้เป็นประมาณสองแผงได้ไงมันเนี่ย
อู้หุ่นเนี่ยตัวนี้ไหม ปาด
คน
จะใครนี่มุมนี่
มุมนี้ก็ประมาณ
สามสิบ
สามแผงหนึ่งพุ่นบนนี่ สามสิบตัว
ปาด
อยากมืดแน่ครับเพราะว่ามันอยู่มุมอับครับมุมในครับ
พี่ มุมนี้ก็ประมาณธรรมดานี่
โอ้
เนี่ยเปิดมือหาคือจังเห็ดนี่
แสดงแสดงว่าเพิ่นมาไข่สีเฟียงเนาะ
ใส่เฟียง
เหยียบเด้อเหยียบเด้อ
ไข่หลายขนาดเลยเนาะ
ระวังเหยียบไข่เด้อ
อันนี้เป็ดสี่ร้อยตัวครับนี่เก็บได้ประมาณสิบสองแผงต่อเศร้าครับ
เออเวลาขายไปขายจังไดนี่ขายเองหรือว่าขายจังได
อ๋อ
ทั้งขายปีกขายทรง เขาทรงกับร้อยสิบบาทขายปีกก็ร้อยยี่สิบให้ชาวบ้านเขากินนี่ละ
โอ้
มาซื้อเอง
ครับมาซื้อเองแล้วเที่ยกะ
ถ้าถ้าฝากฝากมาซื้อกันราคามาซื้อเองกันได้บ่
ครับกลับไปส่งก็ได้ครับ
บ่เขาฝากมาซื้อกันนั่นสิกันราคามาซื้อเองกันบ่เองร้อยยี่สิบโอ
ครับครับ ร้อยยี่สิบ
้ ว่ามันฝากมาซื้อก็ถือ
พันไหนเป็ดนี่
เป็ดนี่พันกากีคำเบลครับ
อ๋อซื้อมา เพาะเองหรือว่าซื้อเขามา
ซื้อครับเป็ดพัน เป็ดพร้อมไข่ห้าเดือนเอามาตัวละร้อยสามสิบห้าบาทครับ
เขามาส่งแม่นบ่
มาส่งครับมาส่ง
โอ้มาเลี้ยงเลี้ยงพักหนึ่ง
เลี้ยงประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือนได้ผลผลิตครับ
อ๋อ
เขาก็ต้องให้หัวอาหารมันแน่ ยาบำรุงแน่
อืม
ยาฆ่าเชื้อเขาต้องเบิ่งอาการเป็ดว่าสมบูรณ์บ่สมบูรณ์มีน้ำให้เล่น ใครดีครับใครดีเเป็ดพันธุ์นี่
ถ้า ถ้าผู้ใดต้องต้องการอยากเลี้ยงนี่
ติดต่อได้แม่นบ่
ติดต่อได้เป็นบ่
ครับติดต่อได้ครับติดต่อที่
ให้ความรู้ได้เป็นบ่ ให้ข้อมูลได้เป็นบ่
ในคมจิตนี่แหละครับ
ให้ข้อมูลได้เป็นบ่
ได้ครับได้ได้ได้
สอบถามเลยครับ
กะสั่นไปเบิ่งเป็ดข้างนอก
เนี่ยเป็ดตอนเช้าครับนั่นน่ะคือเมียยายนางครับนั่นน่ะ
สวัสดีแม่
นั่นล่ะครับเพิ่นกำลังนั่งเฝ้าเป็ดเป็ดเพิ่นสิกินหญ้าคืองัวนี่เลี้ยงคืองัวนี่
นี่ครับเป็ด
ครับเดี๋ยวกินหญ้าคืองัวนี่
ประมาณสี่ร้อยตัวบ่ตอนเอามานี่
สี่ร้อยครับ ก็มีตัวผู้นำเขาตัวผู้เขาก็ตัดออก เออเอาดีๆเอาเสียงรถไถมันเนาะ
เออบัดนี้
นี่แหละครับเป็ดเนี่ย
ข้อเสียของการเลี้ยงเป็ดนี่มีอย่างแน่ขอต้องระวังนะ
ก็คือตาละวังคือหมาครับหมางู หมานี่เห็นนี่ตื่นบ่ได้เลยตื่นบ่ใคร
ถ้ามีเสียงนี้เสียงประทัดหรือว่ายินเสียงดังๆเป็นยังไงมันตื่นบ่
ได้เขาก็หาเพลงมาเปิดให้มันให้มันสิคุ้นเสียงค้รับ
โอ โอ้
เพิ่นมักม่วนตัวนี่เป็ด
มักมวนมักมวนแล้วมันตกใจเขามาปอบมัน
โอ้แต่ว่าถ้าตกใจกระทันหันนี่อาจจะตายก็ได้บ่เรียนตามมันนั้น
โอ้ยบางทีฝนตก ฟ้าห้องนี่ก็ช็อกตายก็มีครับใจ้เสาะ
โอ เออมันพอ
ต้องระวังดี
พอระวังให้ดีบ่
ครับครับ นี่แหละครับเลี้ยงง่ายกินหญ้าคืองัวเนี่ยต้นกล้วยนี่เป็นหลัก นี่แหละครับเป็ดกากีคำเดียวมันคล้ายๆเป็ดแจ้บ้านเฮานี่แหละใช่ยัง นะครับเห็นบ่เนี่ย ดากสีย่อนย่อนข้อสีน้อยๆหรอครับ
เบิ่งลักษณะออกเลยแม่นบ่
ครับ
มึงลักษณะออกบ่คือกันดอกกับเป็ดแจ้เฮาเนี่ย
บ่คือกัน
ไปซื้อเองหรือว่าเขามาส่งนี่นั่นมันต้องการ
เขามาส่งครับ เศรษฐีฟาร์มนางรองครับมาส่งครับ
โอ้
ติดต่อได้ตลอดครับเป็ดมีตลอด
ใครต้องการนี่แอดอันทักเข้ามาขอเบอร์โทรได้เป็นบ่
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวผมที่มีป้ายอยู่ข้างหน้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มาอยู่ข้างหน้าแล้วครับป้าย
เขามาแล้ว
ตอนนี้ท่านได้แล้วแม่นบ่
มาได้แล้วมันจะมีเบอร์โทร
ตะบานผู้ใดเบิ่งในคลิปนี้เดี๋ยวก็สิเอาไว้ท้ายคลิปแล้วครับให้เบิ่งอันเบอร์โทรกับอันที่อยู่ฟาร์มเพิ่น
เดี๋ยวถามแหน่คิดจังไหนคืออยากเลี้ยงเป็ด
ก็
ศึกษามาก่อนบ่ที่สิมาเป็น
ครับ
เกษตรกร
ก็ศึกษาครับ
เลี้ยงเป็ดไข่พันธุ์ใหม่นี่
ศึกษามาก่อนครับว่าเป็ดนี่ มันต้องตอบโจทย์ให้เฮาได้ว่าได้ผลผลิตแต่ละมือเพื่อได้เงินรายวัน ถ้าเขาสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็เที่ยสิได้ขายเป็ดนี่คือว่าเงินรายวันตื่นเช้ามามันขายเฮาก็ได้เงินแล้ว
อ๋อ
ที่แรกกันที่แรกเลี้ยงไม่ตกใจเพราะว่ามัน ตอนมันไข่ไม่ตกใจเพราะว่ามันไข่
ตกใจครับตอนมาใหม่ๆนี่ หมดหัวหารหมื่นหนึ่งได้ไข่สี่หน่วยจักสิบรอดบ่รอดคิด
นอนมาหลับเลย
นอนบ่หลับบาดนี้เลี้ยงไปได้อายุมันเจ็ดเดือนกว่าเกือบเข้าแปดเดือนมันก็ให้ไข่สมบูรณ์โต
มัน จัง
แล้ว
จังได้ผลตอบแทนแม่นบ่
ได้ผลตอบแทนได้เริ่มได้มาเรื่อยๆแล้วครับนี่
มือมืออ่าจัง
วันละสิบกว่าแผงนี่
หมู่บ้านนี่ได้จักแผง
วันในสิบสองแผงครับ
โอ้ถ้าเต็มที่นี่สิจักได้จักแผงคิดว่า
ผมอ่านเอาแค่สิบสามแผงครับต่อมือ้
โอ สิบสามแผงก็แผงละ
แผง
ส่งแผงละร้อย
แผงละร้อยก็
สามพันเนาะสามพันสามพันสอง
แผงละร้อยคือร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทอ่า
โอ้ร้อยสิบบาทบ่
ร้อยสิบบาทก็
ร้อยสิบบาท
คุณเอาพี่น้องหัวบ่ดีวะ
ก็มือละพันสองครับพันสองพันสามนี่ละ
คิดว่าถ้าถ้าได้แบบนี้ตลอดไปนี่พ่ออยู่ได้บ่คิดว่า
อืม
โอ้อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้
อืม
ว่าผ่านเลยครับ
ถ้าเป็นผู้ใดมีครอบครัวมีลูกมีเมียก็เลี้ยงเมียได้มันบ่นี่
ได้ได้ได้เพราะมันเป็นเงินรายวันนี่ครับบ่แม่นว่าเงินเป็นเงินเป็นเดือน
เลี้ยงครอบครัวได้บ่ง่ายๆอืม อืม
ตื่นเช้ามาเห็นไข่นี่คุณเก็บใส่แผงนี่คุณเห็นเงินแล้ว
เดี๋ยวเฮาเฮาก็ถ้าอยากกินไข่ก็บ่ได้ซื้อนั่นบ่
บ่ได้ซื้อ
ครับวันนี้ก็สิพาไปเบิ่งเพิ่นเก็บไข่เป็ดครับ ว่ามันเป็นจังไดเพิ่นเก็บมื้อนึงนี่เก็บจังไดครับ มามา
นี่แหละครับเก็บไข่ครับนี่
โอ้เก็บบ่ยากเลยเนาะเก็บแต่กามันจะแตกกันบ่
ขาวอากลากยุ่งสิเหรอครับนี่
นี่ซอยเก็บนี่ครับห้อยทัดกับมาเก็บซอยครับมือนี่นี่สันต้นตอ
เออ มันคือบ่ มันคือบ่มีกิน
นี่นิคม
เป็นจังไดก็บ่มีกินนี่
โอ้เขาใส่ อี เอ็ม ครับ อีเอ็ม
โอ
ครับฉีดยาฆ่าเชื้อครับตอนเช้าครับ
้
อ๋อข้าสันสิ
มันสิมีกินเหม็นมันบ่
กินเหม็นเลยบ่
กินเหม็น
ผมว่าอยู่มันคือบ่มีกินนี่ว่ะธรรมดา
อืมมันเป็นไข่เป็นหม่องดีเนาะ
ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ย่างไก่มันสิมีกินดิอันนี้บ่มีกินแหม
หมูนี่ยายหมูไข่ไหม้ได้นี่เนาะ
ไอ้ไม่หมู่นี่ท่านหูมอง
นี่แหละครับเก็บไข่
ใครใครนี่เบอร์ไหนนี่
ไข่สาว
ส่งเขาเบอร์ไหนเริ่มถามมันต้องมีเบอร์ได้ใคร
อันนี้ไข่ส่งไข่ร่วมครับบ้านไหนขาดครับ
โอ้ บ่คัดแม่นบ่
บ่ขาดครับ
แล้ว
ร้อยสิบบาทนี่
กูซื้อ ร้อยสิบบาทบ่คัด
บ่ขาดครับ
แล้วถ้าเพิ่นสิไปคัดเองแม่นบ่แล้ว
แล้ว
ขาดครับ
ถ้าเพิ่น
แล้วหมูติดฉี่เขาไปเซ็ตอีกวะ
เสร็จครับต้องใส่
โอ้
สกอตไบขัดออกครับ
โอ
คัด
อย่า
้
ออก
ไปล่างครับล่างไข่สีเน่าครับ
โอ
อ๋อ
้ เอาพอมันมาเซ็ตเลยบ่
เก็บเก็บเก็บ
เออ อัน
โอ้ไข่งามอยู่เลยพี่น้อง งามเนาะ อืม เขาเขาก็ว่าไข่ไข่ฟาร์มนี่
นี่แหละครับไข่ นี่แหละครับ
มันแดงดีบ่
ไข่เจ็บมากที่ว่าไข่หูภาษามันสิสะอาดครับหน่วยไข่ยังที่แหละครับสุดยอดแล้วครับนี่
อ๋อ ถ้า
อืมโอ้
ถ้า ถ้ามันไข่ตามที่เฮาวางไว้มันสิสะอาดแม่นบ่บัดนี้มัน
อันนี้ไข่ไข่นี่สะอาดครับเพราะว่าบ่ต้องเซ็ตเขาเซ็ต
หมู่นี่มัน
ว่าง่ายๆหมูนี่คือไข่ไข่แม่สาวนี่ไข่ไหม
น้อยๆแต่นี่มันอยู่ล่างน้ำเขาต้องเสียเวลามาเซ็ตครับ
บ่ฮู้
บ่ฮู้เรื่อง
บ่ฮู้อยาก
งามบ่นี่
อยากไข่ใส่ไข่เลยแม่นบ่บ่ฮู้
งามเด้
ได้
ระเบียบ
ไข่แม่สาว คือคนละ
อ๋อ
ลูกแต่แม่ไม่เลี้ยงลูกบ่เป็น
อ๋อ
ง่ายๆเออ
บ่คือแม่เก่า
แม่นแม่เก่าแล้วสิใครเป็นมอง
ถ้าได้ฮู้งานเว้าซื่อๆ
แม่นี่นี่ใครเป็นมองนี่ผู้แม่เก่านี่ โอ้ต้องเก็บไปเก็บเก็บมูลนี่ไข่ก็เก็บไปแล้วนี่มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเอาไข่ใส่อัน ใส่เพิ่นใส่หยังก่อน
ใส่แผงครับ
ใส่แผงนี่
เนี่ยครับ
มีพนักงานเก็บอ๋อนี่จักมือนี่
อันนี้สองมือครับนี่
โอ้นี่บ่ที่ว่านั่นมีขี้เอาสะกอนไปขัดจังซี่บ่
ครับคัดออก
โอ้
อย่าไปล้างไข่สีเน่าครับ
เสร็จบ่แม่ แม่เอาอันมีขี้เสร็จเบิ่งเสร็จจังได๋ ใครพี่น้องผมอยากเห็นนี่ นั่นครับนั่นครับนี่สะกอนไปแห้งโอ้นี่เสร็จเบาๆ
อ๋อคัด
ใส่เข้าไป
บ่ต้องขัดแห้งเพราะมันออกมันบ่
มีแผนกคัดพร้อม
นี่ครับนี่ไข่ไข่มันเปื้อนจังสี่เขาก็ใบถูออกเลยจังสี่ เนี่ย
เกี่ยวกับสา
เออบัดที่นี่
ถูออกแล้วเขาก็ใส่
หัวอาหารนี่ เป็ดสี่ร้อยนี่กินอาหารจังไดนี่จังมื้อสอบหนึงนี่
สอบหนึ่งนี่สามเวลาครับไอ้เวลาละสิบโล
มื้อหนึงให้กินจักเวลา
สอบหนึ่งมันสามสิบโล มือหนึ่งให้สองเวลาครับเช้ากับตอนเย็น
โอ้ประมาณว่า สองสอบสามมื้อ
สองสอบประมาณสามมื้อแหละครับ
แม่น
อ๋อ
สอบหนึ่งก็ห้าร้อยห้าสิบ เขาก็เจ็บไข้ได้มือละสิบสองแผง
กินบ่หลายตัวนี่
บ่หลายครับเพราะว่าเขามีหนองให้ลงเล่นกินผักปอดกิน
อ๋อ
วิธี
อันนี้
เวลาเวลาซ้อมมันให้หัวอาหารเขาซ้อมอย่างไรว่ามันกินหน่อยกินหลายอิ่มบ่อิ่ม
เขาจะเทเลยไม่มีสองสิบสองกะละมังเทเบิด บานี้มันกินถ้ามันกินเหลือนี่แปลว่ามันอิ่ม เหลือน้อยๆมันอิ่มถ้ามันกินเกลี้ยงเบิดมันบ่พอเขาก็ต้องเติมให้มัน
อ๋อ
ให้มันอิ่มมันยังถืออารมณ์ดี
เป็ดนี่ สามร้อยกว่ากับสี่ร้อยแม่นบ่ที่หัวอาหารรอบละสิบบ่
รอบรอบละสิบโลครับ
สิบโล อ๋อ
ผสม คือว่าลดต้นทุน
อ๋อ
เขาเสียให้อาหารล้วนเลยกับบ่ไหวราคาไข่ก็แค่ร้อยสิบบาทเขาส่งขายปีกร้อยยี่สิบ
ลดต้นทุนว่าไง
มันเฮาไปอัดหัวอาหารมือละสองศอกก็เป็นพันกว่าแล้วเขามาเก็บเขาก็เหลือกำไรแค่สองร้อยมันอยู่บ่ได้ดอกครับ
อ๋อต้องเอาให้อยู่ได้แม่นบ่
ครับต้องได้ครึ่งหนึ่ง
คือว่าไข่แดงดีแท้อยู่นี่ไข่เป็ดแดง
แดงดีครับแดง แดงครับ
โอ้แดงเลยแม่นบ่
แดง
นี่ครับไข่
นี่ไข่งามเลยครับเนาะโอ้นี่นี่นี่บ่ได้บ่ได้คัดไส้บ่นี่
บ่ได้คาดครับไข่ร่วมครับ
โอ้ไข่รวมมันบ่นี่โอ้
ไข่รวมนี่คือขายส่งร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ขายปลีกร้อยยี่
ร้อยยี่
นี่ครับไข่
เอ้าถ้า ไข่ไข่ไข่ไก่แพงนี่เนาะกินไข่เป็ดดีกว่าพี่น้องนี่หน่วยใหญ่พร้อมนี่
หมูหมูมันแตก ผลไม้เบิ่งแดงดีของเพิ่นนั่นน่ะ
โปรตีนสูงแต่ว่าถ้าผู้ใดมีคาร์โลคาร์โลตลอนก็กับบ่ต้องกินหลาย
อันนี้ไข่มันแตกครับนี่มันแดง
ไผเหยียบ
เจ้าของเหยียบเองครับนี่
อ๋อ นี่แดงอีหลีครับ
เขาเจ้าบอกว่าไข่เป็ดอยากให้แซ่บต้มเป็ดให้มันเป็นยางกอกมันสิแซ่บ
อ๋อ
บ่ให้มันสุกคักนี่ ครับวันนี้สองเกลือสิได้ไปก่อนนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าของฟาร์มเพิ่น จะได้ก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจพวกเขาไว้นะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ